หลังจากที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสามารถปิดดีลวิกตอร์ โยเคเรสศูนย์หน้าชาวสวีเดนจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าพวกเขาครับจะยังต้องการช็อปต่อในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ซึ่งแข้งรายต่อไปที่ได้มีข่าวพัวพันกับทางอาร์เซนอลครับเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือดาวเตะชาวอังกฤษเชื้อสายไนจีเรีย ของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซอย่างเคเบเลชีเอเซ่นั่นเองแหละครับ อย่างที่เพิ่งกล่าวไปครับว่าเมื่อเร็วๆนี้อาร์เซนอลนั้นเพิ่งใช้เงินราวๆ หกสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อทำการปิดดีลและเซ็นสัญญาคว้าตัววิกตอร์โยเคเรสมาจากทัพสิงโตเขียวขาว แต่ทว่าณปัจจุบันครับพวกเขาจะยังไม่ยอมปิดตลาดเพียงแค่นี้ และก็ดูเหมือนจะพร้อมโฟกัสเดินหน้าในดีลถัดไปแล้ว และก็เป็นที่เชื่อกันว่าเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของทางคริสตัลพาเลซอย่างเอเซ่ครับน่าจะเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพรายต่อไปของทางอาร์เซนอลโดยว่ากันว่าทีมดังจากลอนดอนเหนือกำลังเตรียมเม็ดเงินราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อนำไปคว้าเอเซ่จากพาเลซซึ่งว่ากันว่ามันอาจจะเป็นการแบ่งจ่ายถึง สาม งวด ตามการรายงานของสื่ออย่าง The Independent แม้ว่าณปัจจุบันครับข้อเสนอดังกล่าวที่อาร์เซนอลนั้นเตรียมจะยื่นไปจะน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาที่ทางพาเลซตั้งเอาไว้ที่ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่มันก็เป็นที่เข้าใจกันในว่าฝ่ายบริหารของทั้งสองสโมสรนั้นยังคงมีความสัมพันธ์อันดี และก็น่าจะสามารถเจรจากันด้วยความจริงใจ ทั้งนี้ครับยังเข้าใจกันว่าทางด้านของเอเซ่เองก็ต้องการสนับสนุนในเรื่องการย้ายทีมไปเอมิเรตสเตเดียมเช่นกัน โดยหลายคนที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์ครับมั่นใจว่าการย้ายทีมนั้นจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ หากว่าทางอาร์เซนอลครับไม่ประสงค์ที่จะจ่ายเงินก้อนโต มีความเป็นไปได้ที่ทางริสเนลสันอาจถูกรวมอยู่ในข้อตกลง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของข้อตกลงในครั้งนี้ แล้วแม้ว่าการที่จะเซ็นสัญญาเอเซ่เข้ามาสู่ทีมครับจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับดีลขาออก แต่อาร์เซนอลเองก็อาจจะตัดสินใจขายนักเตะบางรายออกไปก่อน เพื่อจะนำเงินบางส่วนเข้ามาสมทบ ในการคว้าดาวเตะตัวเก่งของทางดีอีเกิลอย่างเคเบเลชีเอเซ่เข้ามาร่วมทีมนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ